กราบขอบพระคุณคุณแม่เล็กนะคะ แล้วก็ขอบพระคุณคุณแม่ไก่นะคะ ก่อนอื่นต้องกราบขอบพระคุณคุณแม่เล็ก แล้วก็คณะของอาสมมาตานะคะ ที่ให้โอกาสเนียนแล้วก็คณะนะคะ ที่ได้มาร่วมที่จะสืบสานต่อยอดพระพุทธศาสนาของเรานะคะ แล้วก็เน้นในเรื่องของการปฏิบัติ เพื่อให้เราสามารถกลับเข้ามาตระหนักรู้ในตนเอง แล้วก็สามารถที่จะใช้ศักยภาพภายในที่ดีของเราที่มีอยู่ทั้งหมด ที่จะดำเนินชีวิตไปอย่างมีสติ มีความสุข แล้วก็สามารถที่จะพาให้ตัวเองพ้นจากทุกข์ได้ ตามที่ตนเองปรารถนา <laughs> ซึ่งเป้าหมายแต่ละท่านอยู่ที่แต่ละท่านที่จะตั้งเนาะนะคะ ต้องขอบอกว่าคุณแม่เล็กพาให้เราได้เห็นการเดินทางของคุณแม่นะคะ เริ่มต้นจากที่นี่ เป็นลานโล่ง ไร่มันสำปะหลัง ด้วยสองมือของผู้หญิงตัวเล็กๆ พี่น้องสองท่านนะคะ พาเรามาเห็นจนเป็นป่าแบบนี้ได้ ต้องกราบอนุโมทนากับท่านนะคะ ขอให้พวกเราทุกท่านได้กล่าวสาธุสาธุสาธุกับท่านนะคะ ค่ะ ค่ะ กราบสาธุด้วยนะคะ กับคุณแม่เล็กแล้วก็คณะทุกท่านนะคะ ก็คุณแม่เล็กให้โอกาสนะคะ ขอโอกาสนะคะ ที่จะเออเป็น เป็นวิทยากรด้วย แล้วก็เป็นผู้แนะนำวิทยากรได้เลยนะคะค่ะ เนียนเองชื่อเอื้อการวรไพฑูรย์นะคะ เรียกเนียนก็ได้นะคะ แล้วก็ลูกศิษย์ส่วนใหญ่จะเรียกครูเนียนนะคะค่ะ เป็น นักวิชาการสาธารณสุขนะคะ เป็นข้าราชการบำนาญจากกรมการแพทย์แผนไทยแล้วก็การแพทย์ทางเลือกนะคะ ทำงานด้านพัฒนาวิชาการเรื่องของแพทย์แผนไทย เพราะว่าตัวเองจบแพทย์แผนไทยแล้วก็เป็นอาจารย์สอนด้วยนะคะ แล้วก็จบจิตวิทยาการปรึกษาปริญญาโท ตอนนี้ก็จะเป็นนักจิตวิทยาการปรึกษาให้คำปรึกษาด้วย แล้วก็ทำงานด้าน palliative care ดูแลประคับประคองแล้วก็ระยะสุดท้ายนะคะ ซึ่งร่วมกับมูลนิธิอโรคยสารของวัดคำประมง ซึ่งหลายท่านน่าจะเคยได้ยินอยู่นะคะ ที่จะดูแลผู้ป่วยมะเร็งนะคะ แล้วก็ได้มีโอกาสได้รู้จักกับอาจารย์ป้อม ซึ่งอาจารย์ป้อมเป็นครูทางจิตวิญญาณนะคะ เดี๋ยวให้อาจารย์ป้อมแนะนำตัวเองนะคะ สำหรับเนียนเนี่ย เนียนได้ทำงานด้านนี้นะคะ แล้วก็ได้เห็นหลายๆสิ่งหลายๆอย่าง ในขณะที่ทำงานแล้วก็ทำงานจิตอาสาไปด้วย แล้วก็ในขณะที่ทำงานที่เราทำงานจิตอาสา เราพัฒนาตัวเองเป็นพุทธมามกะ ปฏิบัติสมาทานศีล แล้วก็ภาวนานะคะ ซึ่งเรารู้ว่า หลักใจจริงๆสำคัญที่สุดสำหรับเราคือคุณพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ณขณะเวลาที่เราเดินทาง จากเด็กจนกระทั่งถึงตอนนี้ได้เห็นเลยว่าเราเองเนี่ย เรามีหลักใจของเราถึงได้ผ่านทุกอย่างมาได้จนถึงวันนี้นะคะแล้วเดี๋ยวเรามา ร่วมกันเล่าเรื่องนะคะว่าเราเดินทางกันภายในอย่างไรแบบไหน ทุกท่านเชื่อว่า เดินทางมาเยอะแยะมากมายเลย นะคะแล้วก็ต่างจะมีบทเรียนที่จะมาเข้ามาร่วมแบ่งปันที่ทำให้พวกเราเติบโตไปด้วยกันนะคะ เรียนขอแนะนำตัวเองเท่านี้ก่อนนะคะค่ะเชิญอาจารย์ป้อมค่ะ
ป้อมสุภลักษณ์ทัศน์ศรีครับ ก็ ครุศาสตร์จุฬา แล้วก็เป็นเรื่องงามงดงามจบปุ๊บเลิกไม่เป็นครู <laughs> มีแรงบันดาลใจที่ยิ่งใหญ่ไปเป็นจิตรกรสิบกว่าปีนะครับแล้วก็หลังจากนั้น ได้รับโอกาสใหม่อีกครั้งหนึ่งเนาะได้กลับมาเป็นครูแต่ว่าไม่ได้ ไม่ได้เป็นครูศิลปะและ มาศึกษาเรื่องจิตวิญญาณจากบรมกุมารีมหาวิทยาลัยทางจิตของโลก แล้วก็อยู่ในการอุทิศตนมามากกว่า ยี่สิบสาม ปี ก็จริงๆอยู่มา สามสิบ กว่าปีในวิถีทางจิตวิญญาณ ก็ตอนนี้ก็เลย กลับมาใช้ชีวิตการเป็นครูทางจิตวิญญาณอย่างเดียวเลยไม่ได้เขียนรูปไม่ได้ทำอะไรอื่นเลยแล้วก็รู้สึกว่า ฉันได้พบและสิ่งที่ ถูกต้องล้ำค่าที่สุดเนาะของการนำข่าวสารที่สำคัญ ในการพาผู้คนกลับเข้าสู่ด้านในเพราะฉะนั้นจิตวิญญาณ เชื่อว่าหลายคนน่าจะได้ทำความเข้าใจกับมันใหม่ <laughs> เพราะว่าตอนนี้ในสปาก็มีจิตวิญญาณเนาะเพราะฉะนั้นจิตวิญญาณใช้เยอะมากไม่ได้บอกว่าในสปาไม่มีจิตวิญญาณนะครับแต่หมายถึงว่าตอนนี้เวลาใครจะไปหาจิตวิญญาณเนี่ยก็ไปหาที่สปาก็เจอแล้วอะไรอย่างเงี้ยแต่ผมกำลังบอกว่าจิตวิญญาณมันกินความหมายที่กว้างใหญ่ไพศาลแล้วก็ล้ำลึกอย่างยิ่งจริงๆแล้วมันก็ควรจะมีอยู่ในทุกที่ในตลาดในบ้านในที่ไหนก็ควรจะมีเรื่องจิตวิญญาณอยู่ในนั้นแต่ว่าอะไรกันเล่าคือความหมายอันจริงแท้ ของการเดินทางทางจิตวิญญาณ อันนี้แหละที่อยากแบ่งปันในรอบนี้เลยทีเดียวเหมือนกันไหมกับศาสนาไปด้วยกันได้หรือเปล่าหรือมันต้องแยกทางกันสักทีหรือว่ามันต้องจับมือกันไป <laughs> นั่นคือบางสิ่งที่ก็ยังคาใจอยู่ในใครหลายๆคนผมเชื่อว่าในรอบนี้เราก็จะได้ ได้ภาพ รวมหรือว่าได้รายละเอียดที่นำไปสู่ความเข้าใจที่ล้ำลึกของความหมายจริงๆของคำว่า spiritual มันไม่ใช่คำภาษาไทยแล้วก็คนไทยก็พยายามมากที่จะ <laughs> อธิบายคำ spiritual ในภาษาไทยสำหรับผมแล้วขอบเขตอันไพศาลของจิตวิญญาณผมขมวดปมลงที่การกลับมาพบกับ ความงามแห่งความเป็นมนุษย์ ดังนั้นถ้าพูดถึงคำว่า spiritual หรือคำว่าจิตวิญญาณในมิติทางการศึกษาเนาะเป็น education ไม่ได้เป็นศาสนา เรากำลังศึกษาหรือทำความเข้าใจอย่างล้ำลึกต่อความหมายหรือการมีอยู่ของความงามแห่งความเป็นมนุษย์ เราจะแตะสัมผัสมันได้อย่างไร ต้องบอกว่าแตะสัมผัสมันอีกครั้งด้วยเนาะ มันไม่ใช่เรื่องใหม่ <laughs> หรือเรื่องใหญ่ที่จะต้องโอ้โหปีนป่ายกันขึ้นไปหา แต่มันช่างเรียบง่ายและงดงาม ถ้าว่าคนมากมายมองข้าม และบางคนไม่ได้แตะสัมผัสมันเลย และนั่นก็ดูจะเป็นความล่มสลายของยุคสมัยนี้ด้วย ดังนั้นเมื่อไหร่ก็ตามที่จิตวิญญาณได้หวนคืนสู่วิถีชีวิตประจำวันของเราได้จริงๆ ทุกอย่างก็จะ เปลี่ยนไป ก่อนที่กับการล่มสลายอันหลีกเลี่ยงไม่ได้จะมา ทิ้งปมไว้ตรงนี้ก่อนเนาะ ว่าการเดินทางภายในจึงมีความสำคัญ แล้วก็มีนัยยะอะไรบางอย่างที่น่าสนใจอย่างยิ่ง เราต้องบอกว่านี่คือเวลานั้นซึ่งมาถึงแล้วที่เราทั้งหมด <laughs> จะได้แตะสัมผัสกับความงดงามแห่งความเป็นมนุษย์ ในตัวเธอเอง
ค่ะ สวัสดีค่ะ ทุกๆท่านค่ะ ชื่อรุ่งลาวัลย์สมานชาตินะคะ เอ่อ จะเรียกสั้นๆว่าครูรุ่งหรือว่ารุ่งเฉยๆก็ได้ค่ะ รุ่งเป็นแพทย์แผนไทยแล้วก็เป็นครูโยคะ ของสถาบันโยคะวิชาการค่ะ ก็จะมีความสนใจในเรื่องในเรื่องของ spiritual ด้วย เพราะว่าช่วงมีช่วงหนึ่งที่ว่าคุณพ่อคุณแม่เจ็บป่วยเนาะ เจ็บป่วยเป็นผู้ป่วยระยะสุดท้าย คือทั้งพ่อนี่ก็คือต้องต้องฟอกเลือด ฟอกไตอะค่ะ ที่คนเขาเรียกกันทั่วไป แล้วก็มาดูแลคุณแม่อีกค่ะ ก็หลังจากที่เสร็จภารกิจ ส่งให้คุณแม่คุณพ่อเดินทางเรียบร้อยแล้ว ก็เป็นเวลาที่เราจะต้องเตรียมตัวเดินทางของเราค่ะ <laughs> ก็เลยได้มีโอกาสมาร่วมทำงานกับทางทีมเอย่านะคะ แล้วก็เผื่อว่ามีอะไรที่เราแบ่งปันกันได้ ก็อยากแบ่งปันถือว่ารุ่งมาร่วมเรียนรู้ ด้วยกันนะคะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะ ได้ยินอาจารย์ป้อมกับครูรุ่งนะคะ ที่แนะนำตัวเองแล้วนะคะ แล้วก็เห็นถึงความสำคัญ แล้วก็ เวลาที่มาถึงสำหรับทุกท่านณ วินาทีนี้ต่อไปนะคะ ที่จะได้พบกับความลึกล้ำความงดงาม ภายในของเรานี้เองเนี่ยนะคะตะกี้นี้ครูรุ่งได้พูดถึงเอย่านะคะ เอย่าเป็นกลุ่มงานที่เนียนอาจารย์ป้อมครูรุ่งและอีกท่านหนึ่งคืออาจารย์ตั้ม สี่คน มีปณิธานเดียวกันในการที่อยากพัฒนา จิตใจ พัฒนาภายใน จิตวิญญาณ เพื่อให้ทุกท่านได้กลับเข้ามาเห็นความงดงามภายในของเรา แล้วมีชีวิตอยู่อย่างมีความสุขมีความหมาย คำว่าเอย่าแปลว่าปาฏิหาริย์ ทุกท่านคงจำได้ว่า หลายปีที่แล้ว สองสาม ปีที่แล้ว เปรู ประเทศเปรูมีแผ่นดินไหว แผ่นดินไหวครั้งนั้นแรงมาก ผู้หญิงคนนี้ตั้งท้องใกล้คลอด แล้วถูกตึกถล่มทับ แล้วคนที่เข้าไปช่วย ช่วยออกมาได้แต่ลูก แม่ไม่รอดนะคะ ในขณะที่เขาสามารถอุ้มทารกน้อยคนนี้ออกมาได้ เมื่อพ้นจากซากตึก แล้วทารกน้อยคนนี้ โผล่พ้นจากตึกมา ทุกคนที่อยู่ที่นั่น ตะโกนเป็นภาษาเปรูว่า เอยา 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 แล้วก็ เหมือนกับโห่ร้องยินดีมากกับเด็กคนนี้ เราก็สงสัยว่า เอยาแปลว่าอะไร เอยาแปลว่าปาฏิหาริย์ เขาดีใจมากที่เด็กคนนี้เหมือนเป็นปาฏิหาริย์ ที่รอดชีวิตมาได้ในขณะที่แม่ไม่อยู่แล้ว แล้วทุกคนที่นั่นก็เสียชีวิตหมด นะคะ เหมือนเนียนและกลุ่ม เราเชื่อว่าทุกคนสามารถสร้างปาฏิหาริย์ได้ ด้วยตัวเราเอง ด้วยการตระหนักรู้ในตัวเราเอง ไม่จำเป็นจะต้องอาศัย สิ่ง อะไรก็ตามที่เราคิดว่าภายนอกนะคะว่านี่คือสิ่งที่เราคิดว่า มันเป็นงานที่เราอยากทำเพื่อสร้างคุณประโยชน์ให้กับโลกนะคะ อีกความหมายหนึ่งเอย่าแปลว่าความรัก อีกความหมายหนึ่งแปลว่าดวงจันทร์ นะคะ ซึ่งดวงจันทร์นั้นกลมเสมอ นะคะ เดี๋ยวอาจารย์ป้อมจะพาให้พวกเราได้เห็นว่า ดวงจันทร์นั้นกลมเสมอ แม้แม้ในวันที่เราเห็นว่ามันแหว่งเว้า เหมือนจิตภายในของเราเหมือนกันนะคะ เพราะฉะนั้นตอนนี้ เดี๋ยวจะขอเรียนเชิญอาจารย์ป้อมนะคะ แนะนำรายการว่า คอร์สแรกของสายธารแห่งชีวิต เป็นการเดินทางของพวกเรา เราใช้ชื่อว่านักเดินทางด้านใน คอร์สที่สองต่อด้วยหนทางแห่งการตระหนักรู้ในตนเองว่าในคอร์สนี้เนี่ย รายการทั้งหมดในคอร์สนี้ จะดำเนินไปแบบไหน จะพาพวกเราเดินทางไปแบบไหนอย่างไรนะคะ เดี๋ยวอาจารย์ป้อมจะแนะนำรายการให้พวกเราได้ทราบ แล้วเราก็จะเริ่มกิจกรรมต่อไปนะคะ เรียนเชิญอาจารย์ป้อมค่ะ
สายธารแห่งชีวิตจริงๆนี่เป็นปฐมบทนะครับในชื่อของนักเดินทางด้านใน แล้วถ้าเกิดมันจะต้องเป็นซีรีส์ EP หนึ่ง EP สองเนี่ยก็จะบอกได้เลยว่ามันไม่รู้จบ <laughs> มันไม่มีจุดสุดท้ายของสายธารแห่งชีวิตเนาะดังนั้นมันเป็นนิรันดร์นัยยะสำคัญอันนึงเลยของจิตวิญญาณก็คือมันไม่ใช่เรื่องของชีวิตกับความตาย แต่มันคือชีวิตกับความเป็นอมตะ และคำว่านิรันดร์นั้นงดงามนักแต่เป็นเพราะว่าเราห่างไกลความหมายอันจริงแท้ของคำว่าจิตวิญญาณ เราเลยติดล็อกจบกันตรงแค่คำว่าตาย ตายผูกโยงอย่างย้ำล้ำลึกกับคำว่าบอดี้ กับร่างกาย ถ้าเอา body ออกไป ความหมายอันจริงแท้ของชีวิตนั้นดำรงอยู่ เป็นนิรันดร์ ดังนั้นเมื่อไหร่ก็ตามที่เราไม่เข้าใจความหมายทางจิตวิญญาณจริงๆเราก็เลยมีชีวิตอยู่เพียงแค่การเกิด ไปจนถึงตาย แค่นั้นก็ rebirth เกิดใหม่เนาะเราก็เลยอาจจะต้องมีเป้าหมายของการไปพ้นวัฏสังสารหรือการไปสู่สภาวะของการไม่กลับมาเกิดแต่ว่าจิตวิญญาณกำลังชี้ชวนเราว่า เอานะถ้าวันหนึ่ง อี พี สุดท้ายมันจะมาได้จริงๆเนาะหมายถึงว่าไม่กลับมา rebirth แล้วเนี่ยนะไม่กลับมาเกิดแล้วแต่วันเวลาแห่งการเดินทางที่ยังมีลมหายใจมีชีวิตอยู่เนี่ย ความงามแห่งความเป็นมนุษย์จะถูกใช้อย่างไร เนาะถ้าเกิดเราจะแบบโอ้จากวันนี้ไปจนถึงวันนั้นแล้วมี อี พี สุดท้ายได้จริงเนาะผมว่าไม่ว่ายังไงก็จะไม่เกิดขึ้นหากว่าใครคนนั้นไม่ได้เคยแตะสัมผัสความงามแห่งความเป็นมนุษย์ หรือผมพูดกล่าวอีกครั้งก็คือว่าผู้ซึ่งไม่สามารถแตะซึ่งความงามแห่งความเป็นมนุษย์ อี พี สุดท้ายจะไม่เคยมา มันจะได้วนไปเรื่อยๆเลยแหละ ดังนั้นเมื่อไหร่ก็ตามการได้กลับมาเข้าใจหรือได้แตะสัมผัสอีกครั้งกับความงดงามแห่งความเป็นมนุษย์ผมว่านี่คือหนทาง ของการไปสู่นิพพาน การได้ทำหน้าที่อย่างดีที่สุดในขณะที่ยังมีลมหายใจ แล้วก็ล่ำลาทุกอย่างไปไม่ใช่แบบอะไรอาวรณ์นะแบบว่าดีดนิ้วแล้วก็โบยบิน นั่นคือความงามที่แท้จริงของการได้เป็นมนุษย์หรือพูดอีกทีก็คือเราไม่ใช่คน ที่จะมาพยายามมีประสบการณ์ของจิตวิญญาณ แต่เราคือชีวิตที่จะแตะสัมผัสความเป็นจิตวิญญาณ ผ่านร่างกายที่เป็นคน อันนั้นเป็นบางสิ่งที่น่าสนใจเนาะเราถึงบอกว่าในท้ายที่สุดแล้วมันไม่ได้ต้องทำอะไร พวกเราเป็น human doing กันมายาวนานเนาะ แต่สำหรับ spiritual เราเป็น human being เราต้องกลับไปเป็นบางสิ่งที่เราเป็นอยู่แล้ว แต่ไม่ว่าเราจะพยายามทำหลายสิ่งแค่ไหนเพื่อจะไปเป็นอะไรก็ไม่รู้เนี่ยเนาะงานนี้ก็จะยาวจะไม่มี อี พี สุดท้ายได้อย่างแท้จริงเมื่อไหร่เลิกทำได้ ทุกสิ่งที่เป็นก็จะปรากฏตัวจิตวิญญาณคือความหมายนั้น ความงามอันดำรงอยู่เป็นนิรันดร์ เอาจริงๆเราอาจจะต้องทำแค่ว่าอะไรหนอที่มาบดบัง นั่นคือความหมายของคำว่าเอยา ไม่ว่าพระจันทร์จะเต็มดวงหรือแหว่งเว้า มันก็ยังกลมทุกวันนะ <laughs> แต่เราก็โอ้วันนี้มีเสี้ยวเดียววันนี้อมาวสี <laughs> นั่นเป็นเพียงดวงตาเธอที่มองเห็นพระจันทร์ไม่เคยแหว่งสักวันเดียว จิตวิญญาณก็เป็นแบบนั้น ภาวะแห่งพุทธะดำรงอยู่เช่นนั้นเสมอ แต่ไม่ปรากฏไม่ตระหนักรู้นั่นคือมีบางสิ่งบดบังจะเป็นอวิชชาจะเป็นความโง่จะเป็นความเขลาหรือความเข้าใจผิดใดก็ตาม นั่นคืออุปสรรค แค่นั้นเลยนะ แต่จริงๆแล้วมันไม่เคยแตะต้องหรือทำให้ความงามอันดำรงอยู่สูญหายไปได้เลย แม้ไม่ปรากฏก็ตาม ก็ยังคงอยู่เช่นนั้น นี่เป็นคำพูดที่เป็นถ้อยคำอันแบบงดงามของกำลังใจนะ <laughs> ไม่ว่าใครบางคนจะเลวทราม หรือไม่เคยปรากฏความงามให้ใครเห็นเลย ฟันธง ความงามแห่งจิตวิญญาณในผู้นั้นยังดำรงอยู่เสมอ ดังนั้นเวลาเห็นใครเลวๆชั่วๆ <laughs> ช่วยกรุณาทำความเข้าใจอย่างลึกซึ้งเช่นเช่นพระจันทร์ที่แหว่งเว้าไม่เคยแหว่ง <laughs> มันกลมเสมอใครบางคนที่ไม่ได้แสดงความงดงามให้เราเห็นไม่ได้แปลว่าเขาไม่มี อาจเป็นตาเราเองนะที่พลามัว ดังนั้นการรีบตัดสินอะไรเร็วเกินไปก็นำเราไปสู่ความผิดพลาดเสมอ ไม่เพียงแต่ตัดสินคนอื่นหรอกเราแม้กระทั่งตัดสินตัวเราเองฉันมันแย่ฉันมันโง่จังไม่รู้ชาติไหนจะได้ไปไหนกับใครเขาบ้างนะเนาะนี่เป็นการด่วนตัดสินเพียงเพราะเราไม่ได้เข้าใจ คำว่าจิตวิญญาณ ดังนั้นในการเดินทางครั้งนี้ EP หนึ่งนะถ้าถ้ามันจะใส่เป็นหนึ่ง สอง สามได้ EP หนึ่งของเราคือการเดินทาง กลับเข้าไปข้างใน รับรองรับรองว่าจะไม่ชวนพวกเราต้องขึ้นรถหรือว่าเดินทางไกลจนเกินไป เพราะว่าอย่างที่บอกครับในความเป็นจริงเรานั่งอยู่ที่นี่และเราสามารถออกเดินทางด้านในได้เลย แล้วก็ไม่ต้องฝันหวานว่ามันจะไปจบตรงไหน เพราะว่าถ้าเกิดมีที่ให้จบได้จริงๆนั่นเป็นการเดินทางข้างนอก การเดินทางทางจิตวิญญาณหรือการเดินทางด้านในแท้จริงแล้วมันจะพบจุดหมายปลายทางเพียง ที่นี่ ไม่ใช่นาทีถัดไปหรือพรุ่งนี้แต่เป็น now ปัจจุบัน เดินทางอยู่ในปัจจุบันได้เมื่อไหร่ละถึงจะพบจุดหมายปลายทางทางจิตวิญญาณกลับไปหาจุดเริ่มต้นได้เมื่อไหร่ถึงจะพบจุดหมายปลายทางของนักเดินทางทางจิตวิญญาณ และยิ่งเราแสวงหาและเดินทางมากเพียงใด การเดินทางก็จะยืดยาวและก็ห่างไกลออกไปทุกทีทุกที อันนี้ก็เป็นดูเหมือนจะทำให้เกิดความสับสนย้อนแย้งในตอนต้นนะครับแต่ว่าอยู่ด้วยกัน สองสาม วันนี้ผมเชื่อว่าอะไรที่ผมพูดดูไม่ค่อยรู้เรื่องเนี่ยมันก็จะรู้เรื่องขึ้นเล็กน้อย <laughs> หรือเข้าใจได้ทั้งหมดหวังว่าเป็นเช่นนั้น ผมสัมผัส ด้วยสายตาแบบว่าปาดป๊าบไปเนี่ยผมก็รู้สึกเลยนะครับว่ารอบนี้แบบว่า ผู้เข้าอบรมหาธรรมดาไม่ <laughs> ตอนแรกเราก็ประเมินพี่เขาบอกว่าหกสิบอัพ จินตนาการหกสิบอัพ ฉันจะต้องใช้ภาษาชุดไหนเนี่ยเพื่อจะคุยกับหกสิบอัพนะแต่ตอนนี้ผมว่าผมใช้ภาษาไหนพวกเราก็คงรู้เรื่องเนาะเพราะฉะนั้นก็อาจจะพบความวิลิศมาหราของการใช้ภาษานิดหน่อยแต่ว่ายังไงเสียมันไม่ได้เป็นเรื่องของหูนะ แต่มันเป็นเรื่องของข้างใน มันก็ติดตามตอนต่อไปว่าความสลับซับซ้อนหรือความเรียบง่ายจะปรากฏอันไหนมากกว่ากัน
ขอบคุณอาจารย์ป้อมนะคะ อาจารย์ป้อมให้แนวคิด แนะนำรายการทั้งหมดในภาพรวมของการเดินทางครั้งนี้ <laughs> ค่ะ เพราะฉะนั้นอันนั้นคือแนวคิด ของนักเดินทางด้านในนะคะ ทีนี้เนี่ยอยากจะเรียนว่า คอร์สนี้สามวันที่อยู่กับเรานะคะ อาจจะไม่ได้พานั่งสมาธิในรูปแบบ ไม่ได้พาเดินจงกรมในรูปแบบนะคะ แต่จะเป็นกิจกรรมที่เป็นกระบวนการ ซึ่งงานนี้ต้องบอกว่าในการ ที่เรามาร่วมกันครั้งนี้นะคะ ต้องขอบพระคุณ ผู้ที่เป็นอาจารย์ของเนียนเรื่องของวิทยากรกระบวนการด้วย ที่ท่านสละเวลามา แล้วก็มาร่วมกิจกรรม เนื่องจากท่านก็เป็น เอฟ ซี ของคุณหมอแดง เพราะว่าเราทำงานกับคุณหมอแดงมาด้วยกันตลอดนะคะ ท่านเข้ามาอบรมกับพวกเราด้วย เดี๋ยวพวกเราก็คงจะเห็นนะคะว่าท่านแสดงตัวออกมาแบบไหนนะคะ ซึ่งจะบอกว่า บทเรียนที่ได้จากชีวิตทั้งหมด อยู่ในทุกเวลาทุกนาทีที่เรา อยู่กับตัวเราเองนั่นแหละนะคะ เพราะฉะนั้นกิจกรรมทั้งสามวันที่บอกอะค่ะ ไม่ได้นั่งสมาธิเดินจงกรมในรูปแบบ แต่ทุกการกระทำตั้งแต่ตอนนี้ไป อยากให้พวกเรา กลับมา อยู่กับภายในตัวเอง อย่างเป็นธรรมชาติที่สุด เพราะอาจารย์ป้อมบอกแล้วว่าทุกคนมีเป้าหมาย มีจุดที่จะไป จุดสิ้นสุดอยู่ตรงไหนแต่ละคนนะคะ แต่ เรามาพัฒนาตนเองเพื่อดำเนินชีวิตอยู่ตรงนี้นะคะ ให้มีคุณค่าและมีความหมายได้อย่างไร อันนี้ค่ะคือกิจกรรมที่จะพาทำ ซึ่งเรารับศีลแปดไปแล้วนะคะ เราไม่ได้ร้องรำทำเพลง แต่เราใช้เพลงในการที่จะพาจิต ในการทำกิจกรรมนะคะ เพราะหลายท่านอาจจะ เคร่งครัดว่าเฮ้ยศีลแปดฟังเพลงไม่ได้ แต่หากเพลงนั้นเป็นเพลงที่พัฒนาจิตเพราะยังมีเพลงธรรมะถูกไหมคะที่เราใช้ อันนี้จะเป็นเพลงเป็นกิจกรรมที่เราอาจจะต้องมีการแสดงออกบ้าง เพื่อที่จะให้เราสามารถตระหนักรู้ถึง ตระหนักรู้ถึงอะไรคะ สติปัฏฐานสี่เนาะ กายเราการแสดงออกแบบไหนอะไรอย่างไร เพื่อให้เข้าใจถึงณปัจจุบันเรากำลังทำอะไรอยู่นะคะอันนี้